ก็กราบสวัสดีครับในช่องคิปเปอร์ซีครับก็มาต่อกับคลิป2ที่ผมเคยพูดไว้คลิปแรกเลยคลิปแรกไม่มีคนดูเลยขอบคุณเลยละกันไปตามเยอะก็จริงแต่คนไม่ค่อยมีคนดูคลิปเท่าไหร่ เอ้ย ก็มาต่อกับซีรีส์อันนี้มันจะขับเลย ตึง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  เสร็จแล้วล่ะ ของข้าที่เอาตัวไก่ไปเลย นี่หัวหน้าพอเสร็จแล้วนะต่อไปแค่เอาสิ่งมาครับ นะครับ กุญแจล็อก ผ้า สีแดงขาว เอามา ใส่ในเครื่องนี้ ขอบใจล่ะ คามิติ เอา ทำ เดี๋ยวนะ จูนิชานี่ไปนานเนี่ย ไปแล้วเหรอ แล้วคือปิดระเบียบตัวนี้นะ เฮ้ย เอาเถอะเอาทำงานที่เอาต่อแล้วกัน เอามาไงจูนิชา ตอนนี้นายกำลังทำอยู่หรอ เดี๋ยวนี้มันคืออะไรเนี่ย อ้าวว่าไง จะเล่นฮอก ว่าไงแล้วนายสร้างอะไรหรอ ก็ นายจำที่เรากำลังทำอยู่ใช่ไหม ฉันเอามาบางส่วนน่ะคือเอาที่ส่วนที่นายเอามาจากครูจากนายอ่ะพวกนั้นนั่นแหละเอามาทำดูแบบของ original ของเราเอง อย่ามากเลยนะ อ๋อถึงว่าล่ะทำไมมันหาย นายสร้างอะไรเนี่ย ก็ประตูมิติไง ไม่รู้ว่าการทำงานของมันเป็นยังไงก็เลยสร้างแบบ ที่ฉันพอรู้ใน พอฉันรู้นะ เอาล่ะได้เวลาเริ่มเครื่องเลย เอาล่ะ วิธีการเริ่มต้น แล้วนี่นายทำอย่างกันเลยเหรอ ใช่ อันนี้คือ number 0เพื่อเริ่มต้นแน่นอนว่าฉันคาดหวังว่ามันจะทำได้นะ ในการเปิดประตูมิติครั้งแรกมันต้องใช้ เฮ้ยตามสบายเลยเปิดกันเลย เอ๊ะ อืม เอ๊ะ อ๋อ เดี๋ยวไปฟังกัน เอ็มหา เออทำนี้ก็ได้ เออเปิดมาอีกทีมันรีบเปิดอีกที เออเออ เออไม่เป็นไรใช่ไหม ไม่เป็นไร เดี๋ยวนะนี่นายยืดไปเช็คมาทำไมเนี่ยจะทำอะไร นายเห็นระเบิดนั่นไหม อืมอ๋อก็เห็นนะ ต้องทำไงอะ เดี๋ยวนะจะบอกเราว่า ใช่นายทำอะไรให้บางที นี่ฉันคิดว่าเบอร์แรกเนี่ยเบอร์ศูนย์จะ ทั้งเบอร์ใช้งานคือนั่นน่ะสิ โอ้ยก็ได้ก็ได้ อุ๊ย อุ้ยเจ็บอืมเจ้าก็เจ็บเหมือนกันนะเอาล่ะไปเครื่องที่สองกันเลย เบอร์ที่หนึ่งประตูมิติเอาล่ะฉันแก้ไขเผื่อไปมันนี่อยู่แล้วไงฉันเผื่อดักไว้แล้วก็เลยเตรียมตัวไว้ทัน เอาล่ะเปิดอีกรอบนึง เฮ้ย สมเลยเหรอเอ๊ะใช่ ใช่ อืม นายช่วยเปิดประตูนายช่วยระเบิดหน่อยได้ไหม ก็ได้ อืม อุ้ย เออเออ เอาล่ะฉันจะเป็นคนทดสอบเองว่าฉันใช้เครื่องแบบนี้ได้ไหม เครื่องที่สอง อืม ทำไมดูแปลกๆจังวะเอาวันหน้าพักฉันก่อน ถ้าเป็นเครื่องแบบนี้ อาจจะพาฉัน อาจจะทำให้เครื่องไอ้เครื่องที่เรานั้นวิจัยอยู่ อาจจะทำให้มันทำงานได้โดยที่ใช้ความเร็วระดับสูง แล้วทำไงเหรอ ก็ใช้แบบนี้ไง มันเร็วขึ้น เอ๊ะเอ๊ะ เอาใหม่เหรอใช่ลองเอาใหม่ดูเผื่อนายกำลัง นะ ไม่ฮะ อืม เริ่มแบบนี้ล่ะ เอ้ยตามใจนายแล้วกัน เออ ก็ได้ก็ได้ เฮ้ยต้องทำอะไรจริงเลยนะ เออ แล้วนี่เครื่องอะไรเหรอแบกตาจัง นั้นรู้จักความเร็วสูงไหม ก็รู้จักนะ หนึ่งก็รู้จักนะ นั่นแหละ ฉันก็เลยลองเอามาดัดแปลงดู ให้ฉันเกิดขึ้นไปเร็วๆ ด้วยการ กระโดดขั้นแรกคือการลองเทสกันว่าทำงานไหม ให้นายกระโดดด้วยการ ปากกูเล็กน้อยแล้วก็ขึ้นไปที่สูงแล้วก็ลงมานะ ใช่ ก็ได้ นายใช้ตัวทดลองเอง อ่าก็ไม่มีปัญหาแล้ว อืมอุ้ย ทำไมไม่ทัน นั่นแหละเออได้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  เอาละเดินไปเลย อุ้ย เอิ่มแล้วนี่นายไม่แค่นี้ใช่ไหม ใช่ เอ่ม ฉันลืมบอกนายไป ตอนที่ฉันกำลังทำอยู่อะ พลังงานเหมือนไอ้นี่เหมือนใกล้จะหมดแล้วอะ แต่ฉันไม่รู้ว่าจะทำไงดี และฉันก็ปิดบังนาย โอ้ถึงว่าทำไมนั้นรีบตื่นจัง แล้วมีเครื่องหนึ่งที่ฉัน น่าจะพอทำจุติได้ เครื่องอะไรเหรอ เบอร์ อะไรเหรอวะ เบอร์หนึ่งอะ อ้าวเครื่องมือหนึ่ง แล้วฉันทำไงเหรอ เราลองสร้างเครื่องมือหนึ่งดูแล้วเอาพลังงานที่เหลือ แต่มันก็จะหมดเลยนะต้องหาพลังงานให้เติมก่อน อ๋อใช่ ต้องหาพลังงานให้เติม แล้วนาเอาเหล็กฉันมาทำงี้แล้วจะทำประตูไงเนี่ย เอออืมหืม ไม่ถามสักคำ โอ้ยเอาเหล็กที่เหลือมาทำหน่อยน่าจะได้นะ ก็เป็นเหล็กของนายเองเป็นเพื่อนนายเองฉันยืมมาก่อนนายไม่ว่าใช่ไหม ไม่ว่าฉันไปกินข้าวก่อนละกัน เฮ้ยนายลองหาวิธีดู ก็เป็นไงบ้างคุณผู้ชม ก็โทษทีนะที่คลิปมันสั้นนะเพราะทีนี้อันนี้ได้แค่เนี้ย ก็ดีละที่มีคลิปแบบซีรีส์มั่ง เฮ้ยคนดูคนน้อยเลยไอ้คลิป ก็ขอจะกินนะชม GG Easy โทษทีกันที่คลิปมันสั้นอ่ะมันได้แค่เนี้ย